เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรถทรงสปอร์ตนะ รุ่น GPX Demon GR 200R นะฮะ คันนี้สวยๆเลยครับลูกค้า เป็นตัว 4 วาล์วนะฮะ เครื่องแดงโช้คแดงนะ เป็นเอกลักษณ์เลย ชุดสีตัวรถนะลูกค้า เป็นสีดำเงานะฮะ สวยๆ กริบๆเลยครับลูกค้านะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 200 ซีซี เป็นระบบหัวฉีดนะครับผมนะ ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับผม คันนี้รถเดิมๆเลยครับลูกค้ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ตัวนี้นะฮะมี ปลอกแฮนด์แต่งมาให้แล้วก็ที่ห้อยถุงแกงนะฮะเท่ๆเลยนะฮะแล้วก็ โหลดหน้ามาให้ประมาณ 1 นิ้วครับลูกค้า มีไล่น็อตมาให้บางส่วนนะชิวหน้าแต่งมาพร้อมกับไฟหน้า LED แล้วนะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้ารถเลขไมล์แค่พันกว่าโลนะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกิ๊บครับชุดสีฝั่งนี้สวยๆเหมือนฝั่งนู้นเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะคันนี้ภาษี68ครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 9,751 กิโลนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมระบบไฟติดครบนะคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะครับลูกค้าแต่ว่าเป็นไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้นะฮะสวยๆเลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่ออีกทีนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะใครที่กำลังหา Demon สีดำตัว4วาล์วผมบอกเลยเจ้าคันนี้คือโคตรสวยนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยครับลูกค้าขายอยู่ที่ 39,900 บาทเพียงเท่านั้นเองนะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ